Screw compressor เนี่ยไม่มี clearance volume นะครับ แล้วมันก็เลยไม่มีความสูญเสียในแง่ของ volumetric efficiency นะครับ เนื่องจากการ re-expand นะ อันนี้เราพูดเป็นตอนที่เป็น compressor ลูกสูบไปแล้วนะครับ ตัว loss เนื่องจากปริมาตรตรงนี้เนี่ย อืม มันเป็นผลหลักๆอ่ะ เนื่องมาจากการสูญเสียเรื่องเรื่องการรั่วนะ เรื่องการรั่วของสารทำความเย็นกลับเข้ามาใน suction นะครับ เนื่องจาก inbuilt clearance นะครับ เนื่องจากมันคือ คือมันไม่มี clearance ไม่ได้อยู่แล้วนะ ไม่งั้นเครื่องจักรมันหมุนไม่ได้อยู่แล้ว ไอ้ตัวขอบขอบแนวสัมผัสของพวกเอ่อโรเตอร์หรืออะไรพวกนี้ยังไงมันต้องมี clearance บางส่วนอยู่แล้ว เขาบอกว่า โอเค มันไม่มี re-expansion หรือไม่มีไอ้ตัว clearance volume ที่อยู่เหนือกระบอกสูบเหมือนกับไอ้ตัว compressor ลูกสูบอะนะครับ แล้วมันไม่มี clearance volume ตรงนี้ แต่ว่าไอ้ตัวแนวเกลียวอะครับนะแนวเกลียวเนี่ยไอ้ตรงห้องข้างไอ้ห้องข้างๆ หรือว่าไอ้ช่วงที่ตัดตรง inlet outlet port อะไรพวกนี้เนี่ย มันมันจะมี clearance อยู่อยู่ละ แล้วมันก็จะเป็นไปได้ที่มันจะมีการรั่วนะเอ่อของก๊าซเนี่ยย้อนกลับไปที่ห้อง suction นะครับน้ำมันซึ่งใช้ในการซีลเนี่ยนะครับซีลไอการรั่วพวกนี้ด้วยเนี่ยนอกจากหล่อลื่นด้วยนะนอกจากหน้าที่เพื่อหล่อลื่นเอ่อน้ำมันพวกนี้ก็มีหน้าที่ในการซีลน้ำยาไม่ให้มันย้อนกลับด้วยนะครับ แต่ว่าการรั่วไหลของน้ำมันมันคือคือน้ำมันเองมันก็มีสิทธิ์ถูกกวาดย้อนกลับมาในห้อง suction เหมือนกันใช่ไหมแล้วในเนื้อน้ำมันน่ะมันก็มีสารทำความเย็นที่ผสมผสมละลายกันอยู่ในนั้นด้วยนะครับนั้นมันก็อาจจะย้อนกลับมาที่ที่ห้อง suction ได้นะแล้วมันก็เลยจะมาทำให้ตัวค่า volumetric efficiency มันลดลงนะครับเนาะอาจจะเกิดมาจากทั้งที่มันปล่อยก๊าซไปปล่อยไอน้ำยาที่อยู่ในเนื้อน้ำมันมันออกคายออกมานะครับ หรือว่าอาจจะเกิดจากการทำความร้อนนะกับไอตัวแก๊สที่มันวิ่งเข้ามานะครับมาคือตัวน้ำมันมันก็มีความร้อนของมันอยู่ก็ความร้อนอาจจะถูกถ่ายเทให้กับก๊าซที่วิ่งเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้ตัว volumetric efficiency เนี่ยมันเสียไปนะแทนที่จะเข้ามาร้อยนึงอัดได้ร้อยหนึ่งมันก็อาจจะอัดได้ไม่เต็มร้อยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ซึ่งในในโลกแห่งความเป็นจริงคือประสิทธิภาพมันไม่มีสิทธิ์ถึงร้อยอยู่แล้ว แต่อันนี้เขาพยายามไล่สาเหตุให้ดูว่า สาเหตุมันจะเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเขาจะพูดว่ามันจะป้องกันยังไงเลยนะ หรือว่าผลเสียที่เกิดขึ้นมันจะเป็นยังไงนะครับ บอกว่าไอ้การที่ volumetric efficiency มันลดลง อ๋อเอาใหม่ volumetric efficiency เนี่ยมันจะลดลงนะครับ ตามการเพิ่มขึ้นของ pressure ratio นะครับ ก็คือถ้าอัดความดันสูงขึ้นนะไอ delta P อ่ะความดันแตกต่างระหว่างทางเข้าทางออกถ้ามันสูงขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้ volumetric efficiency เนี่ยมันแย่ลงนะครับ แต่ว่ายังไงซะมันก็น้อยกว่า น้อยกว่าแบบลูกสูบนะเขาบอกว่าย้อนให้ย้อนไปดูรูป สี่จุดหนึ่งหก เดี๋ยวขอไปดูหน่อยนะ อ่ะ สี่จุดหนึ่งหก คืออันนี้นะครับ volumetric efficiency เนาะ เขาบอกว่า อ่า pressure ratio ยิ่งสูงขึ้นนะครับ ตัว screw compressor เนี่ยประสิทธิภาพเชิง เอ่อประสิทธิภาพเชิงปริมาตรเนี่ยก็จะลดลง แต่ว่ายังไงซะก็แย่ น้อยกว่าแบบลูกสูบซึ่งมันลดลงเร็วมากนะครับ ถึงไหนแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับ การสูญเสียเนื่องจากการรั่วนะครับ ก็เป็น ก็สัมพันธ์กับตัว tip speed นะและความเร็ว ก็คือความเร็วรอบในการหมุนนี่แหละเนาะ ดังนั้นเครื่องขนาดเล็กเนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้อง เอ่อทำงานที่ความเร็วสูงขึ้นนะครับ เพื่อรักษาประสิทธิภาพนี้ไว้นะครับ โอ้ถ้าหมุนช้าก็มีโอกาสรั่วมากอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เพราะฉะนั้นเครื่องใหญ่ก็หมุนช้าหน่อยได้ แต่ถ้าเครื่องเล็กต้องหมุนให้เร็วหน่อย ไม่งั้น leakage อาจจะเกิดเยอะอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ถ้าเมื่อไหร่ใช้ synchronous motor นะ เมื่อไหร่ใช้มอเตอร์กระแสสลับเนี่ย อืม ไอ้สิ่งนี้แหละ ก็จะเป็นตัว กำหนดนะครับ ว่าความเร็วต่ำสุดที่ ที่จะต้องไม่ลงไปต่ำกว่านั้นน่ะ มันจะต้องเป็นเท่าไหร่นะครับ ถูกไหมพอเข้าใจไอเดียเขาไหมตรงนี้ครับ ถ้ามอเตอร์ขนาดเล็ก ถ้าเครื่องขนาดเล็กก็ต้องหมุนที่ความเร็วสูงหน่อยนะครับ เพื่อให้ leakage มันน้อย เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้วิธีแบบ อินเวอร์เตอร์มาหรือว่า variable speed drive มา คุม speed ของมอเตอร์เนี่ย ก็จะมี speed ต่ำสุดนะครับ speed ต่ำสุดมีมีตัว limit ต่ำสุดอะที่ว่าไม่ควรจะต่ำไปกว่านั้นละ เพราะว่าไม่งั้นประสิทธิภาพมันจะ ประสิทธิภาพเออไม่งั้นมันจะรั่วเยอะนะครับ เนาะเขาก็ให้ไปดูรูปที่ สี่จุดสองนะลองไปดูดิมันเป็นรูปอะไร สี่จุดสอง โอ้เยอะเลย สี่จุดสอง อ๋ออันนี้ อันนี้เป็น refrigeration capacity ก็ว่าตัวสกรูอยู่ไหนเนี่ยสกรูอยู่นี่นะครับ แปลว่าอืมก็มันคงมีข้อจำกัดอยู่เรื่องเมื่อกี้แหละเรื่อง leakage เรื่องอะไรเงี้ยทำให้สกรูอาจจะไม่เหมาะกับการที่มีขนาดเล็กกว่านี้เนาะขนาดเล็กกว่า เจ็ดสิบห้า แรงเอ้ยเจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์นะครับนะเพราะมันอาจจะไม่เขาเรียกอะไรไม่มีประสิทธิภาพไม่ดีเท่าละเนาะเขาก็เลยทำงานอยู่ที่ประมาณนี้นะไม่เล็กกว่านี้ละนะครับเดี๋ยวนะถึงไหนละโอเคงั้นจบเจ้าหน้านี้นะครับ